ตรงนี้นะเห็นไหม เราลาดสไลด์เข้าไป ตรงนี้มันก็จะผุดผุดผุดออกมานะครับ จุดอื่นไม่มีนะ ก็คงมีจุดนี้จุดเดียวนะครับ ตอนนี้เราทำงานที่จะค่อนข้างจะอันตรายนะครับ อันตรายมากๆนะ ดูนะครับเป็นแอร์ซัมซุงนะ ช่างบอสอัดไนโตไปที่ ตอนนี้เราอัดที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับนะถังไนโตเรานะ เราอยู่บนหลังคาก็ต้องมีแผ่นไม้มารอง แผ่นบันไดมารองนะ เพื่อหารอยรั่วให้ลูกค้านะครับ หลังจากที่เราเจอว่าแอร์รั่วนะครับ เราก็ต้องถอดแผงเดิมออกมานะ ตอนนี้ทีมช่างก็ทำการแกะโครงนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบชุดเชื่อมนะครับ เพื่อที่จะเชื่อมเอาท่อออกนะครับ นี่คือแผงใหม่นะ แผงใหม่ที่เราจัดเตรียมมาให้ลูกค้านะครับ เป็นแผงของแท้นะครับ ของแท้ original นะครับนะก็เบิกซัมซุงโดยตรงนะครับขั้นตอนของการทำงานนะกำลัง test เครื่องนะครับ ตอนนี้ความเร่งรอบไปที่ แปดจุดสี่ แอมป์นะครับ น้ำยาก็ได้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวนี้เป็น สี่หนึ่งศูนย์ นะครับ พิกัดที่ แปดจุดศูนย์ นะครับ ตอนนี้น่าจะเร่งรอบสูงสุดแล้วล่ะนะครับ เมื่อกี้กระแสขึ้นไปที่ เก้า แป๊บหนึ่งแล้วก็ drop ลงมานะครับ ก็ลมร้อนดีนะครับ น้ำเกาะดีนะครับ น้ำยานิ่ง ก็คงส่งงานลูกค้านะครับ มาตรฐานงานซ่อมนะครับ